Everyone knows Cyberstan has been a rehabilitation facility for the cyborgs since the First Galactic War.
ไปอันต่อไปสนุกละ
Don't realize
สนุกสนุก
is just how many patriotic citizens it takes to keep an operation like that afloat.
Hellpods primed.
สนุกแล้วอันเนี้ย
Last one of them.
อันนี้อะไร
Engaging orbital
ป้องกันฐาน
เอาตัวรอด
เอาตัวรอดในคืนแรก
เอาหมอ
เอาตัวรอด
Orbit
ใน15 นาทีแรก
ไอ้เหี้ย
เป็นหมอเป็นการระเบิดอะไรก็ว่าไป กูไม่เอาอาวุธมาสามตาติดแล้วนะไอ้เหี้ย
จะตลก
Orbital Man
โอ้โห
ปอมเฮียเดี๋ยวมึงโดนกูบด
ไอ้คุย
ปอมเฮียอะไรเดี๋ยวมึงโดนกูบด มีโล่เหรอเดี๋ยวกูเจอเลเซอร์กู
เดี๋ยวดูเดียวจะรอดหรือเปล่า
เอาวะเขียวปะทะแดงวะ เอาวะ
มีบนฟีดอะไฟข้างหนึ่งน้ำแข็งข้างหนึ่งอะ
ไม่รู้ว่าผมเอา anti-tank มาด้วยใครจะหยิบก็หยิบเนี่ย
หยิบทำไมกู passive income เดี๋ยวกูไปออกนอกเขตแล้ววิ่งวนให้พวกมึงด้วยเลย กูชุดกันระเบิดแล้วกูวิ่งเร็วเลยไอ้เหี้ย
ปลาหลาดหลอดชีวิต เฮ้ชนชั้นสูง สูงกว่า
ไปแล้วบ๊ายบาย
เออ เปลี่ยนไปฝากผมลงอ่ะ
เดี๋ยวแมง มอต้ามา โอ้ย
พี่บอกว่ากูเป็นกบฏอยู่ตอนนี้
ใช่
โล่มันยิงอ๋ออยู่
ยิงในออกนอก
เอาเลเซอร์หมดครับ
ผมไปอยู่แล้วชิ้นส่วน
โอ้โห แค่ชิ้นส่วนแล้ว
ขอโทษครับที่พี่เป็นกบฏเออกูโดนเผาฆ่ามาทำไม
เรียบร้อยไอ้เถาแม่งเป็น แบบ
เป็นสัตว์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเป็นกบฏอีกรอบ กบฏก็เป็นนะแต่เล็กสตาร์เกมได้งง แม่นมาก
โอ้ย
เออ
ลงเต็มหัวผมเลย
ไอ้เหี้ยแล้วระเบิด500ตกตรงหน้าเลยแม่ง
เอ้ยสัตว์เลย
เอาชีวิตรอดในคืนแรก
เป็นเครื่องผมก็ได้
เอาชีวิตรอดในคืนแรกไอ้เหี้ย
อุ้ย ดีคอยเลทใครวะ โด ไม่มีตัวอะไรยิงเลย
ไหนยิงอ้วน
ว่ามันแดกตูดกู เฮ้ยแซมเปิล
อุ้ยนี่ไง แอร์สไลด์ตกอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูกำลังจะยิงใส่นะ
กูโดนกระแทก airstrike หลุดมือ
โอ้ย ลงน้ำโอเคเซฟ
แบบมันโล่งจัง แต่ airstrike ลงหัวกูเนี่ยแหละ อ่ะ บีทมึงมีอยู่4ตัว
ระวังตรงนู้น
ตกใจเงาคนข้างหลัง
สู้ๆนะสามัญชน <laughs> กูรู้นะไอ้สีส้มแหม
อะไร
มึงหันปืนมาหากูเห็นนะ กูเห็นนะ
เหี้ยอะไรวะแม่งสุดชิวไอ้เหี้ย
ไอ้สามัญชน
สุดชิว
เอ้ยมันแมงมันน้อยจังไง
โดนโคตรโอบิโทลง
ว่างนะเนี่ย
หมดอะ เฮ้ยมันมีอยู่ตรงเนี้ยหมดเนี่ย
ว่างมาก
มันมีแต่อ้วนยืนยิงมอต้าอยู่ที่บ้านเลย
ว่างมาก
ต้องเคลียร์อ้วนอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
โอ้เกือบบังกระสุนเนี่ย
กูเดินมามีอ้วนอยู่ตัวเดียว
ที่ยิงไปหมดแล้วมอต้า อยู่น้อยๆ
<laughs>
ถามมีอะไร 380
เอ้า
ไททันเนี่ย
ปู ไททันเรียบร้อยไปแล้ว เออ
โอ้โหลงกลางหัวเลย
เออ เป็นไร
หมดไอ้380อีกอะ
โอ้ย
เลย เร็วเกิน
กูเลี้ยวอีกูเอี้ยวไปไม่ได้
ติดภูเขาเว้ย ติดภูเขาแล้วมันเลยไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
มันถอยมา
ไม่ใช้อะไรเหี้ยเลยคอยเลนโหลดโคตรนานเลยแต่
Freedom has prevailed. Now head to the extraction point.
คิ้วมึงสูงมากอะไอ้สัตว์
<laughs>
คิ้วมึงสูงมากอ่ะ
อุตส่าห์พยายามแอบเลยนะ
โอ้ยโอ้ยลูก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร sample
คุณอาจจะเป็นละ
โอ้ย
เอาเหี้ย ปล่อยเข้ายาไปเร็วเข้ายาไปเร็วเหี้ยเร็วเร็ว เรียกเรียกเรียก
sample
เรียกลงมาเรียกลงมา
เก็บยัง sample เก็บยัง
แต่เปิ้ลหมดยัง
เข้ามาเร็ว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 
ไอ้เหี้ยกูลงดิกูลงดิ
มึงกล้าฆ่าเผ่ามังกรฟ้าเหรอ
ไอ้เหี้ย
แค่ไปใช้ชีวิตกับแมลงหนึ่งวันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ทัศนศึกษา
รอดในหนึ่งคืน
บทลงโทษ
พวกมึงยังไม่ถึงหนึ่งวันเลย
บทลงโทษจากเผ่ามังกรฟ้า
ไอ้เหี้ย
ใครเรียกเกิดกูวะ จะบอกว่าขอบใจมาก <laughs> ไกเอต้าชิบหาย
กูเองแหละ
เล็งง่ายเลย
กูมองหามันจะลงตรงไหนวะ
ตรงมึง
กูกำระเบิดรอเลย
อุ๊ยผ่านพอดีเลย
เมื่อมันเป็นดาวกันเนี่ยมันบั๊กอย่างนี้แหละ
อ๋อโอเค
มันลอยอยู่แล้วแต่ดาวแมงมาบุกเลย
กินกับ
Execute from Heaven Dragon
ไอ้เหี้ย
หาหาย
ยี่ขำน้ำตาไหลเลย
เหี้ยกูคิวเยอะมาก
Another victory for democracy.
แต่นี่กูยิงน้อยกว่าตาที่แล้วไอ้เหี้ย
มึงดู
เน้นวิ่งเน้นวิ่ง
เป็นรี่ เป็นรี่ไฟ damage มึงดู
เน้นวิ่ง
มึงดู ใครมันซัดมึงดู ไอ้
เหี้ยแม่ง super sus
Welcome aboard, Helldiver.
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นได้4,000
ไอ้เหี้ย โหต้องทำขนาดไหนวะเนี่ย
I'm doing my part
เออเกมพออะไรสัตว์ปวดขี้
แล้วดูตานี้ดาวในมัน damage ที่แต่ละคนทำ
กูยิง
Doing my part
กูยิงแค่ 25 นัด
Allied destroyer has left squadron.
เออ แต่ friendly fire กู4,000
สุดจัด I'm doing my part.
ยิงออกมาเป็น380เลยกระสุนเนี่ย